ไม่กล้า ไม่กล้า ไม่ยากขนาดนี้ Oh my god. สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอริกากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่นี่ค่ะ SB Design Square นะคะ มาทำอะไร วันนี้เรามีรายการใหม่มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ มันมีชื่อว่า The Employee Employee นะคะ แปลว่าลูกจ้างค่ะ หรือว่าคนงานนะคะ ซึ่งรายการนี้เนี่ยแอริกาก็จะมาเป็นลูกจ้างนะคะ หรือว่าจะมาทำอาชีพอะไรสักอาชีพหนึ่งที่แอริกาไม่เคยทำมาก่อน เราก็จะไปลองเป็นให้หมดเลยค่ะ และวันนี้เนี่ยแอริกาก็ได้โอกาสที่ดีนะคะ ได้ลองมาเป็นพนักงานขายเฟอร์นิเจอร์ค่ะที่ SB Design Square นะคะ เพื่อนๆตามมาดูภารกิจของแอริกากันค่ะว่าวันนี้แอริกาจะขายของได้หรือเปล่า แล้วการที่จะเป็นพนักงานที่นี่เราจะต้องทำยังไง ตามมาดูแอริกาแปลงร่างเป็นพนักงานกันดีกว่าค่ะ โอ้ยนี่ตื่นเต้นเวอร์ก็เดี๋ยวแอริกาจะไปเจอกับพี่พนักงานนะคะ ที่เขาเป็นพนักงานจริงๆเนี่ยเขาจะมา training แอริกาค่ะว่าแอริกาจะต้องทำอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปรับชุดนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนชุดเป็นพนักงานด้วยหูยจริงจังอะไรเบอร์นี้ไปค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาลองเป็นพนักงานนี่ต้องทำอะไรบ้างคะ
คือถ้าจะฝึกเป็นพนักงานขายอันดับแรกเลยคือต้องมีอัธยาศัยนะฮะ
ด
ในเรื่องของการบริการก็คือรอยยิ้ม
ี
นะครับ
พี่ลองยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหม ได้เวอร์ค่ะน้องๆคลิปนี้ได้เวอร์โอเค
นะครับแล้วก็อันดับ2ก็คือ ความรักก็คือหมายถึงว่ารักในหน้าที่ที่ตัวเองทำนะฮะตำแหน่งที่ตัวเองทำอย่างเช่นถ้าเราขายก็คือเราต้องรักงานขายนะครับจริงๆแล้วพนักงานขายต้องทุกคนต้องมี iPad ตัวนี้นะฮะก็คือว่า iPad ตัวเนี้ยมันมีทุกสิ่งอย่างที่เราจะต้องฝ่ายขายต้องมีแค่เราคลิกมันก็บอก
ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาลอง ทำภารกิจดูกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกภารกิจกันอีกทีนึง ก็เดี๋ยวต้องมีชุดด้วย นี่มาแล้ว <laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกัน แล้วเดี๋ยวเรามาฟังภารกิจกันค่ะ
ภารกิจวันนี้นะครับแอริกะจะต้องขายโซฟาคาโน sofa bed ในรูปนี้ ให้ได้นะครับ โดยมีภารกิจว่าคุย 3 คนปิด job ยังไงก็ได้นะครับ ให้ได้ 3 คนภายใน 1 ชั่วโมง
ก็มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะได้ไหม
จับเวลา
นี่นะคะ คือของจริงของคาโน sofa bed นะคะ จริงๆอ่ะมันชื่อคาโนะป่ะ คาโนะ sofa bed คือคนออกแบบอาจจะเป็นคนญี่ปุ่น นี่คิดเหมือนกัน นี่นะคะ มัน functional มาก
ลองขายดู
คาโน sofa bed นะคะ เหมาะสำหรับบ้าน ทุกช่อง ไม่ใช่บ้านทุกช่อง เหมาะสำหรับทุกครัวเรือนนะคะ ได้ตั้งแต่แบบข้าวใหม่ปลามันจนถึงคู่ที่เหมือนแบบว่า แอบรักสามารถใช้คาโน sofa bed ได้ชุบ ไอ้ยะ นั่งได้นอนได้ตบกันได้ จิกหัวกันได้ โอ้โห
เดี๋ยวเอาเขาลงมาแล้วจะกลับเหมือนเดิมไหมเนี่ย
เหมือนดิช่วงน้ำท่วมก็ยังไงลอยแพได้ ใช่ถูกต้องอย่างเงี้ยเผื่อแบบดูทีวีอยู่เอ้ยง่วงแบบสามารถพับลงมาได้อย่างงี้ จึ๊บ เอาละ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวได้อยู่อันนี้เขามีหลายระดับอันนี้จะปรับให้ดูว่าอันนี้ระดับ N ระดับ N นี่อย่าพึ่งโปรขายมาประสบการณ์กับ10 ปี <laughs> ไม่จริงๆแล้วอ่ะถ้าลูกค้ามาใช่ป่ะลูกค้าเขาจะไม่ทันตั้งตัวนี่จะแบบนี่จะจู่โจมเป็นการแบบการขาย ขอแป๊บนะคะ คุณลูกค้าคะ กำลังมองหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะคาโนโซ <laughs> ตกจากแพลตฟอร์มเมื่อกี้นะคะนี่ก็ ฝึกการขายฝึกซ้อมการขายคิดว่าน่าจะซ้อมโอเคแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าผ่านมานะคะแอริกาจะเข้ามาแนะนำสินค้าของทาง SB Design Square ให้นะคะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาแอบดูว่าแอริกะจะขายของได้ไหมนะครับเราแอบดูจากชั้น 2 ข้างบนนี่แอริกะกำลังเตรียมตัวขายลูกค้าอยู่ มาลุ้นกันว่าเธอจะทำภารกิจสำเร็จไหมนะครับกับ 3 การเข้าหาลูกค้า มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
นี่มีลูกค้ามาแล้วนะคะในที่สุด มีลูกค้าเดินมาตรงแผนกของแอริกาแล้วตื่นเต้นมากไม่กล้า <laughs> ไม่กล้า คนไหนคนไหน <laughs> ไม่เอาไม่กล้าไป <laughs> เขามาดูเตียงอ่ะเขาอยากได้โซฟาเปล่าอ่ะ อุ้ยนี่อยากขายโซฟานี่อยากขายโซฟา ทำไงดี ซื้อเองก็ได้ตัวเนี้ย <laughs> เดี๋ยวซื้อเอง เดี๋ยวซื้อเองแอริกาจ่ายเองก็ได้เร็วร้องทำไมยากขนาดนี้ เอาคนอื่นได้ไหม
ควรสอบถามเรื่องโซฟาหน่อยนะ
นี่ค่ะมาทางนี้เลยค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะสนใจเป็นแบบไหนพิเศษอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
พี่อยากได้โซฟาเบดอะ
โอ้อันนี้เลยค่ะอันนี้คือดีเวอร์ค่ะพี่คาโน sofa bed นะคะมันพับได้ค่ะพี่ถ้าเกิดว่าเรานั่งดูแล้วเราแบบเมื่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราอยากนอนแล้วก็ปึ๊บมันก็จะปรับระดับได้แล้วก็ลงมาเป็นเตียงค่ะโอ้โหแล้วก็ตอนนี้ก็เขาลดราคาอยู่ด้วยนะคะอยู่ที่ 5,900 ค่ะคือเหมาะแบบว่าบ้านมีที่น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พับ เป็นโซฟาได้ sofa bed ค่ะ
มีกี่สี
อันนี้ค่ะ แย่แล้ว มีสีเทาด้วยค่ะ
ทีนี้ถ้าตัวแบบตัวเนี้ยที่เป็น sofa bed มีรูปอื่นไหมคะที่เป็นแบบหนังอะค่ะ
ตอนนี้ที่เหมือนแบบโปรโมชั่นอยู่จะมีแค่ตัวนี้
แบบหนัง ไม่เอาโปรโมชั่นก็ได้เอาที่แบบว่าขายอยู่อะ แต่โซนนี้มันจะเป็นโซนอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นโซน
ที่นอนมันไม่โซนโซฟาโดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันจะรวมของที่ลด Mid Year Sale 70% นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ดูแล้วยังไม่ชอบกลับไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ มันมีส่วนลดอยู่ในเว็บไซต์ด้วยอะค่ะ ใส่โค้ด SB อะค่ะ SB แล้วก็ มันก็จะมีลดสูงสุด 5% ไม่เกิน 2,000 บาท
ถ้าเข้าไปดูใน
ใช่ค่ะ ถ้าสั่งซื้อจากเว็บไซต์
เว็บไซต์ สั่งซื้อจากเว็บไซต์
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ มัวโคตร มัวโคตร อายโคตร อายมาก อายเวอร์ สงสารพี่เขาอะ
ยากไหมครับ
ยากค่ะ ยากมากเลย ก็ ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าซื้อถึง 5,000 บาท เรามีบริการจัดส่งฟรี แล้วโค้ดเมื่อกี้ก็คือ
อืม
Social SB นะคะจำไว้นะคะทุกคน Social SB ไม่สะดวกมาไม่เป็นไรค่ะ ไปซื้อในเว็บ แต่ถ้าซื้อในเว็บก็ไม่เจอพี่พนักงานคนนี้นะคะ
อืม
พนักงานมา อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สับสน ลูกค้ามา นี่ไงเดียชาร์จเลยป่ะ ชาร์จเลยป่ะ สนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อ๋อสนใจเตียงค่ะ
อ๋อ เตียงด้วย <laughs> สนใจเป็นเตียงอะคะ ไม่ดูเป็นโซฟาไปด้วยอะคะ ตอนนี้ก็ลดเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเตียงได้ด้วย คาโน sofa bed ค่ะตัวนี้ เป็นทั้งโซฟาแล้วก็เป็นทั้งเตียงด้วยค่ะ เหมือนได้ซื้อเตียงไปด้วยแต่ได้โซฟาด้วย เก๋ๆ เนี่ยค่ะ นี่ ลองดูก่อนได้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร เขาบอกว่าไม่เป็นไรอะ
อยากขายแล้วเหรอ
ขายอยู่นี่ขอแบบขอตั้งสตินิดนึง นี่คนสุดท้ายแล้วเหลือโอกาสอีกแค่แบบครั้งเดียวอะคือถ้าครั้งนี้ไม่ได้นี่คือแบบ สวัสดีค่ะ
ดีครับพอดีกำลังดูโซฟาให้แฟนอยู่อะครับ
อ๋อ
อยากได้สไตล์แบบ modern นิดนึงอะครับ
มีสีในใจที่ชอบไหมคะ หรือยังไง
ก็น่าจะเป็นสีแบบครีมครีมแบบประมาณอย่างเงี้ยเป็นเบาะผ้าอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างตัวนี้โอเคไหมคะ เพราะตัวนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ
ครับตอนนี้เป็นโปรโมชั่นอะไรฮะ
ตอนนี้มันเป็น Mid Year Sale ค่ะ 70% แล้วก็ตัวนี้ลดมาเหลือ 5,900 ตัวนี้นี่คือแบบว่าที่บ้านคือถ้าเกิดว่าไม่มีเนื้อที่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้ก็โอเค
อ๋อพอดีเลยเพราะว่าของแฟนนี่เป็นคอนโด
อ๋อ อันนี้มันเป็นเตียงได้ด้วยนะคะ มันชื่อ Kano Sofa Bed ค่ะ
อ๋อ ปรับยังไงเอ่ย
ก็ดันปุ๊บ แล้วก็ลงมาเป็น
อ๋อ
มันเปิดแค่แบบด้านเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบ
อ๋อเวลาอยากจะนอนฝั่งหนึ่ง่
ใช ประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้า
ก็แบบนอนได้สองคนก็ได้ ดูทีวีได้
ได้เวอร์ใช่ค่ะคือ ประมาณนี้เลย
0% 3 เดือนด้วย
ใช่แล้วก็ผ้านี้นะคะเป็นแบบผ้าวัสดุดีนะคะเป็นผ้านำเข้าจากต่างประเทศเลย
อ๋อ น่าสนใจครับน่าสนใจ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าอันนี้ซื้อ ก็ ถ้าไม่สะดวกเอากลับวันนี้ จะไปช็อปในเว็บก็ยังได้นะคะ
นะครับ
ในเว็บก็มีโปรลดใช้โค้ดนะคะตอนนี้มันมีโค้ด SOCIALSB อะค่ะ โค้ด SOCIALSB ก็จะลด
ครับ
ราคาสูงสุด 5% ไม่เกิน 2,000 บาทนะคะ
อ๋อก็ลดเพิ่มจาก on top ได้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรื่องจัดส่งเนี้ยค่ะเมื่อเราซื้อสินค้าเกิน 5,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งฟรีอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้แสดงว่าอันนี้ก็สามารถส่งฟรีได้
ส่งฟรีได้ค่ะ 4-7 วัน
ก็คือลดราคาด้วยส่งฟรีด้วยผ่อนได้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเก๋เวอร์
คุ้มมากๆเลย
คุ้มมากเวอร์นะคะก็ช่วงนี้ค่ะ Mid Year Sale แต่ถ้าเกิดว่าแบบสนใจจะเดินดูรอบๆก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ายังไงก็ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์
ครับ
มากสุด
ก็คือตอนนี้ก็คือลดเซลล์ทั้งร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบริเวณนี้ค่ะลองเดินดูได้ถ้าเกิดว่า สนใจก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเช็คของให้ว่ายังมีของเหลืออยู่หรือเปล่า
ได้ครับได้ครับเผื่อมีตัวอื่นน่าสนใจ
ชอบไหมคะแบบหนังๆ
ก็ดีครับ แต่ชอบแบบนั้นมากกว่าพับได้ด้วย เอางั้นเอาตัวนี้เลยครับแล้วก็ จะส่งภายในกี่วันนะครับ
4-7 วันนะคะคุณลูกค้า
อ๋อโอเค ได้ครับ เอาโซฟาตัวนี้เลยละกัน
งั้นเดี๋ยวใส่ออเดอร์ไปแล้วก็เดี๋ยว ไปตรง แคชเชียร์ได้เลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวทางนี้เลยค่ะ ค่ะเข้าถึงช่วงของการส่งงานนะคะประเมินงานค่ะว่าไงคะคุณไม้
ครับ ภารกิจทำได้ข่าวว่าสำเร็จได้ข่าวว่าสำเร็จก็คือขายได้
ใช่เราขายได้
เป็นไงยากไหมเล่าให้ฟังซิสุดท้ายยังไง
ก็ถือว่าได้ <laughs> สุดท้ายคือแบบ คือโชคดีที่ว่าเขาอยากได้ คาโนโซฟาคือเขาไม่ได้อยากได้คาโนหรอกคือเขาอยากได้โซฟาที่เหมือนแบบใช้สีแบบไม่แรงเวอร์เพราะว่านี่ซื้อให้แฟนแล้วก็แบบไม่ได้มีพื้นที่เยอะแล้วอีโซฟาอันอื่นน่ะ มันแพ้คาโนโซฟาว่าคาโนโซฟาคือ อย่างเงี้ยนึกออกว่าคือมันพับได้ใช่อันอื่นก็
Functional
ไม่มีกิมมิกอันนี้มีกิมมิกไงก็ถือว่าเออประทับใจก็สั่ง ปิด job
เราจะแอบจับเวลาตั้งใจว่าจะให้สัก1 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ในการขายผลออกมาก็คือ เลยเวลามา
อ่อมใจเวอร์
เสียใจด้วยนะครับภารกิจนี้เป็นภารกิจเปิดที่แอริกะ fail นะครับ
มันไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ยเนี่ยเป็นอาชีพแรกนะคะของ The Employee นะที่เราแบบ
ไหนเล่าประสบการณ์สิว่ารู้สึกยังไง
เอาจริงๆนะคะทุกคน ก็คิดว่าทำอาชีพอะไรก็ได้เพราะนี่เป็นคนไม่เลือกงานอุ้ย
ไม่เรื่องงานไม่ยากจน
ทำงานให้เหงื่อออกตามรูขุมขนดีกว่ายากจนจนน้ำลดออกทางตานะคะน้อง สำหรับใครที่สนใจมาซื้อนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อได้ถึง 2 ช่องทางเลยนะคะ นั่นคือทางออนไลน์นะคะ หรือว่ามาซื้อที่นี่นะคะ ที่ช็อปนั่นแหละค่ะ ได้ทั้งคู่ แล้วก็ในการซื้อออนไลน์นะคะ เพียงใส่โค้ดนะคะ SOCIALSB ลงไปนะคะ ในช่องโค้ดก่อนที่เราจะจ่ายตังค์มันก็จะได้ลด 5% เหมือนกันนะคะ สูงสุดไม่เกิน 2,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาซื้อที่นี่ งงใช่ไหมว่าจะใส่โค้ดยังไง ไม่ต้องใส่โค้ดค่ะ แคปหน้าจอนี้ไปเราต้องทำท่าใหญ่ๆ
แคปหน้าเวอร์
เล่นใหญ่
หนึ่งสองสาม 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 พอแล้ว
ทุ่มเทมาก
เลือกเอานะคะ น้องอยากแคปอันไหนมา
อ่าฮะ
สำหรับวันนี้ก็หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เทปแรกของ The Employee ของเรา แน่นอนเลยว่ามันมีมาต่อแน่นอน แต่น้องต้องช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะคะ ว่าน้องอยากให้พี่ไปทำอาชีพอะไรอีก
อ่า
เพราะว่าเราก็คิดไม่ค่อยออก เราอยากเอาใจน้องๆเวอร์ ก็คอมเมนต์เข้ามาค่ะ อย่าไปทำอะไร อย่าให้พี่ไปทำอะไรยากๆนะ มนุษย์อวกาศอะไรอย่างเงี้ย มันติดต่อยาก เอาที่มันดีลได้ง่ายๆอย่างเงี้ย คอมเมนต์เข้ามา สำหรับวันนี้เนี่ยแอริกะไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
มาดูว่าภารกิจหน้านี้จะผ่านไหมนะบ๊ายบาย
ใช่ใช่บ๊ายบาย